ราชาโชคโฉลกดีเป็นที่ยิ่ง อาทิตย์ชิงอยู่เมถุนตุลลาหู พุธอยู่สิงห์จันทร์กันยาเมษาครู พระเสาร์อยู่พฤศจิกไม่พลิกแพลง ภุมรินบินจับทับพฤษภ ศุกร์ตรบกรกฎาถ้าเข้มแข็ง เป็นดาวชาติราชนิยมอุดมแรง ไม่เปลี่ยนแปลงราศีมีโชคชัย ขอความสุขและความสวัสดี จงมีแด่ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกๆท่าน ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ก็ถือว่าเดินทางจวบจนมาถึงการปิดศักราชในปลายปีนี้ ซึ่งตั้งแต่ดาวพฤหัสบดี สถิตเป็นสิงเกณฑ์ที่ภพเรือนลาภะนั้น ในเรื่องของการโยกย้ายที่อยู่ถิ่นฐาน หรือการประกอบอาชีพการงานนั้น ก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดี ทั้งในเรื่องของการยกฐานะ การปรับเปลี่ยนหลักฐาน หรือการแสวงหาความสุขและความเจริญในต่างถิ่นต่างแดนนั้น ถือว่าดาวพฤหัสบดี เป็นดาวเจ้าเรือนภพเรือนสุภะ และก็ถือว่าเป็นอุปสรรคปัญหา และเกิดความวุ่นวายในวิถีชีวิตอยู่พอสมควร เพราะดาวพฤหัสบดีนั้น ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริเช่นกัน ซึ่งดาวพฤหัสบดีทำการพักองศา ตั้งแต่เดือนที่แล้วนั้น ในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ ตลอดจนถึงการศึกษาการเดินทาง หรือการบริหารจัดการ ความสงบความเรียบร้อยภายในบ้านภายในครัวเรือนของตนนั้น ก็ต้องบริหารจัดการให้ดี ก็อาจจะมีปัญหาลุงลัง สารวนมาให้แก้ไข ซึ่งตั้งแต่ดาวพระเสาร์ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิ สถิตที่ภพเรือนมรณะเป็นมูลเกษตรนั้น ถึงแม้เจ้าชะตาจะมีความรู้ความสามารถ หรือการได้รับการผลักดันในการศึกษาการแสวงหาราบผล และการดำเนินวิถีชีวิตที่ก่อเกิดความเจริญในวิถีของตนนั้น แต่ดาวพระราหูกับดาวพระเสาร์ก็ถือว่าเล่นงานชาวกรกฎเช่นกัน ทั้งในเรื่องของการทรัพย์สินมรดก ความยุ่งยากในเรื่องของการบริหารจัดการสินทรัพย์ ทรัพย์สิน ทั้งจากหุ้นส่วนคนรักคู่ครอง ตลอดจนถึงฝ่ายเพศตรงกันข้าม ซึ่งในเรื่องของการเสียรู้ เสียทรัพย์ หรือการโดนหลอกลวงถูกโกงต้มตุ๋นในรูปแบบใดๆนั้น หากชาวลัคนาราศีกรกฎ ประมาณหนึ่งปีถึงสองปีมานี้ หากไม่ระมัดระวังตัว ก็มีโอกาสที่จะโดนผลาญทรัพย์ เสียหุ้น ความมาลายสิ้นทั้งในเรื่องของทรัพย์สิน ความผิดหวังความไม่ราบรื่น ทั้งในเรื่องของเสน่หาความรัก ตลอดจนถึงชาวกรกฎบางท่านนั้น คู่ครองคนรัก หรือคนที่เข้ามาในชีวิต ก็อาจจะทำให้เจ้าชะตาหมดตัวได้เช่นกัน ซึ่งตั้งแต่ดาวพฤหัสบดี ทำการโคจรสถิต ที่ภพเรือนลาภะ หากชาวกรกฎท่านใดนั้น ดาวพฤหัสบดีที่สถิตอยู่ในตำแหน่งนี้ เป็นอสีติธาตุ อันว่าสถิตอยู่ในราศีธาตุดินในดวงชะตาเดิมนั้น ก็ถือว่ามีความรุ่งโรจน์และมีความเจริญรุ่งเรือง ในการเสาะแสวงหาความสำเร็จ และความเจริญรุดหน้าในกิจการงานอาชีพเป็นอย่างมาก ซึ่งตำแหน่งที่ดาวพฤหัสบดี โดนดาวมฤตยูเบียดในภพนี้ หากได้กัลยาณมิตรที่ดี ก็จะเป็นกัลยาณมิตรที่มีความรู้ความสามารถ ได้ประสบพบเจอกับผู้คนสังคมที่มีความลึกลับแปลกใหม่ ตลอดจนถึงการค้นคว้าการพัฒนาสิ่งที่เป็นนวัตกรรม และการพัฒนาความรู้ใหม่ๆให้กับท่านอยู่ตลอด ซึ่งดาวมฤตยูที่จะสถิตในภพเรือนนี้ไปอีกเจ็ดปีนั้น ก็ถือว่าเล็งภพเรือนปุตตะ ในเรื่องของกามารมณ์ความรัก ตลอดจนถึงบุตรหลานบริวาร หรือการสานความสัมพันธ์ ความรักความใคร่ของเจ้าชะตานั้น ก็ต้องระวังเรื่องความผันผวน และความไม่แน่นอนอยู่เป็นนิจด้วย ซึ่งประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวพระเสาร์ ที่ทำการพักองศามาประมาณ สองสาม เดือนนั้น ก็ถือว่าจะทำการเดินปกติเสียที ซึ่งพระเสาร์เดินเป็นปกติ และเป็นมูลเกษตรที่ภพเรือนมรณะนั้น ก็ถือว่าในเรื่องของหุ้นส่วนคู่สัญญา และในเรื่องของการบริหารจัดการครอบครัวญาติมิตรเผ่าพงศ์วงศ์ตระกูลนั้น ก็ถือว่ามีความเข้มข้นขึ้นมาเป็นอย่างมาก ซึ่งชาวกรกฎนั้น ดาวพระราหู ถือว่าเป็นอัมพุอุดมเกณฑ์ที่ภพเรือนสุภะ การที่พระราหูสถิตในภพเรือนนี้ตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้วนั้น ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นการจากเป็น หรือการจากตายนั้น ถือว่ามีความเกี่ยวพันในเรื่องของการเดินทางติดต่อ ทั้งต่างถิ่นแดนไกล ในเรื่องของพินัยกรรมมรดก การแปรเปลี่ยนสภาพของคนที่เป็นหลักเป็นฐานของครอบครัว ซึ่งชาวกรกฎหลายๆท่านนั้น ก็น่าจะเห็นลู่ทาง และเข้าลางมาเรื่อยๆ ซึ่งปีหน้านั้น พระราหูจะเป็นเกษตราธิบดีที่ภพเรือนมรณะ และดาวพระเสาร์นั้น ก็จะสถิตที่ภพเรือนสุภะ ถือว่ามีเกณฑ์สูงในเรื่องของการบริหารจัดการ ทั้งความมั่นคงทั้งในเรื่องของคู่ครองคนรักทรัพย์สิน ตลอดจนถึงการจัดการ และบริหารทั้งบุตรหลานบริวารครอบครัว ซึ่งดาวพฤหัสบดีที่จะสถิตโคจรในปี หกแปด นั้น ก็ถือว่าไม่ใช่เกณฑ์เสียของชาวกรกฎเท่าใดนัก ซึ่งการทำนายและการอัดคลิปในชุดนี้ ก็ถือว่าจะเป็นคลิปสุดท้ายในห้วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งคลิปหน้านั้น กระผมก็จะอธิบายและตรวจดาวพระเคราะห์ในรอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งก็ถือว่าจะเป็นดวงชะตาในรอบรายปี ซึ่งก็ถือว่าชาวกรกฎนั้น ก็ถือว่ามีข่าวดีอยู่พอสมควร ทั้งในเรื่องของสัญญา ในเรื่องของข้อตกลง ตลอดจนถึงผู้หลักผู้ใหญ่นั้น ก็ถือว่าจะมีความสัมพันธ์ และมีความสำคัญกับชาวกรกฎมากขึ้น และจวบจนถึงเดือนพฤศจิกายนนี้ ก็ถือว่ามีดาวพระเคราะห์ที่โคจรสถิตย้ายและมีความสำคัญกับชาวกรกฎเช่นกัน เช่นดาวพระอาทิตย์นั้น ก็ถือว่าโคจรสถิตย้ายกลุ่มร่วมกับดาวพระพุธและพระเกตในภพเรือนปุตตะ ซึ่งในภพเรือนนี้นั้น ก็ถือว่าโดนดาวมฤตยูเล็ง ซึ่งแฝงดาวเจ้าเรือนปุตตะ และสถิตที่ภพเรือนตนุ กลุ่มลัคนานั้น ในตำแหน่งกลุ่มดาวพระเคราะห์ที่ตรีโกณและโยกหลังถึงลัคนาชาวกรกฎนั้น ในเรื่องของการเสี่ยงโชค การแสวงหาการค้าขาย หรือความคล่องตัวในเรื่องของการเงินนั้น ก็ถือว่ามีโอกาสเกิดจากบริวารลูกน้อง ญาติมิตร ลูกหลานเผ่าพงศ์วงศ์ตระกูล ซึ่งก็มีโอกาสในเรื่องของลาภผลที่ดี ที่เกิดจากมิตรสหาย ความรักความใคร่ ตลอดจนถึงนิมิตหรือความฝันใดๆนั้น ก็มีโอกาสที่จะให้โชคให้ลาภ และมีผลดีในเรื่องของการเสี่ยงดวงเป็นอย่างมาก ซึ่งชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ในห้วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้ ดาวพระศุกร์ ดาวเจ้าเรือนลาภะ โคจรสถิตที่ภพเรือนอรินั้น ในเรื่องของการลงทุน หรือการหวังผลกำไรที่ใช้เงินมากนั้น ก็ต้องมีความเพลาๆลงบ้าง จึงจะได้ไม่อมทุกข์ที่เสียมากเสียน้อย ซึ่งดาวมฤตยูโยกหลังถึงลัคนาชาวกรกฎนั้น ในเรื่องของความเสี่ยงในเรื่องของการลงทุนนั้น ก็ถือว่ายังมีเกณฑ์ในเรื่องเหล่านี้ไปอีกหลายปีข้างหน้า และดาวพระศุกร์นั้น ก็จะโคจรสถิตภพเรือนปัตตนิ ในช่วงต้นเดือนธันวาคมนั้น พระศุกร์ถือว่าเล็งพระอังคาร และได้มาตรฐานเป็นดาวคู่มิตร ซึ่งถึงลัคนาของท่าน ซึ่งการเล็งกันในภพเรือนสองภพเรือนนี้ ในเรื่องของเสน่หา การมีปฏิสัมพันธ์ที่ดีทั้งในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการบริหารกิจการการเงิน ซึ่งมีโอกาสเป็นอย่างมาก ในเรื่องของการคบค้าสมาคม การสร้างฐานะ ตลอดจนถึงการได้รับโอกาสในเรื่องดีๆ ทั้งในเรื่องของหุ้นส่วน คู่สัญญา คู่รัก ทั้งในเรื่องของการลงทุน การช่วยเหลือในเรื่องของการประสานความร่วมมือและความสำเร็จ ซึ่งดาวคู่มิตรที่เกี่ยวในเรื่องของกิเลสและสมบัติ และเล็งลัคนาซึ่งถือว่าเป็นเสน่หยาแฝดนั้น ชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็ถือว่าจะได้รับข่าวดี ทั้งในเรื่องของกิจการการงาน ในเรื่องของบุตรหลานบริวาร ซึ่งพระอังคารและดาวพระศุกร์นั้น ก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนภพเรือนกัมมะ และภพเรือนปุตตะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแสงสว่างที่ดี ในเรื่องของการสร้างความมั่นคง ความเป็นปึกแผ่นและการสร้างหลักฐานในอนาคตการเบื้องหน้า ซึ่งในภพเรือนปุตตะนั้น พระเกศก็จะโคจรสถิตย้ายที่ภพเรือนพันธุ ประมาณต้นเดือนธันวาคมนั้น พระเกศก็ถือว่าโคจรสถิตในภพเรือนสำคัญ และก็ถือว่ากระตุ้นภพเรือนเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี ทั้งในเรื่องของครอบครัว อสังหาริมทรัพย์ ตลอดจนถึงการบริหารจัดการเผ่าพงศ์วงตระกูลญาติพี่น้อง ซึ่งก็มีเกณฑ์ในการช่วยเหลือการเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งในเรื่องของการแก้ไขการบริหารจัดการ การซ่อมการเสริม การสร้างการรีโนเวท ซึ่งชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ดาวพฤหัสบดี โคจรสถิตเป็นสิงเกณฑ์ที่ภพเรือนลาภะ และดาวมฤตยูก็เบียนอยู่นั้น ในเรื่องของการอยู่ไม่ติดที่ ในเรื่องของการเดินทาง ก็ถือว่ามีโอกาสในรอบหลายปีนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งดาวที่จะให้ผลสำคัญในการพักองศานั้น ก็ถือว่าเป็นดาวมฤตยู ซึ่งดาวมฤตยูนั้น ก็ถือว่าเป็นดาวพระเคราะห์ที่ให้คำนิยามถึงภัยอาเพศ ความผกผัน ความผันผวน ซึ่งดาวมฤตยูนั้น ก็ถือว่าทำการพักองศามาประมาณตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนแล้วนั้น ก็ถือว่าโคจรสถิตถอยหลังย้ายราศี ในตำแหน่งที่สถิตที่ภพเรือนกัมมะนี้ ในเรื่องของความยืดเยื้อในตำแหน่งหน้าที่การงาน ความชะงักงันความล่าช้า ตลอดจนถึงความพลิกผันความไม่แน่นอน ทั้งในเรื่องของกิจการหน้าที่การงาน ตลอดจนถึงการโยกย้ายในวิถีการดำเนินชีวิตนั้น ก็ถือว่าจะมีเกณฑ์ในเรื่องความผกผัน และความผันผวน ต่อครอบครัวญาติมิตร และเผ่าพงศ์วงตระกูลอยู่พอสมควร เพราะดาวมฤตยูที่เล็งภพเรือนพันธุ และทำการโคจรวิปริตพักองศานั้น ก็ถือว่าเป็นดาวที่มีความร้ายกาจ ซึ่งถือว่าดาวมฤตยูนี้มีความร้ายกาจและมีความรุนแรงกว่าดาวพระเสาร์และดาวพระราหูเป็นอย่างมาก และในช่วงกลางเดือนธันวาคมนั้น ดาวเจ้าเรือนกดุมภะก็คือดาวพระอาทิตย์โคจรสถิตที่ภพเรือนอริ พระอาทิตย์ในตำแหน่งนี้ถือว่ามีตำแหน่งเป็นเทวีโชค ซึ่งก็แฝงภพเรือนลาภะของดาวพฤหัสบดี ซึ่งก็ถือว่าเป็นห้วงระยะเวลากลางเดือนธันวาคมนั้น จวบจนถึงการปิดศักราช ชาวลัคนาราศีกรกฎ ในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วย การเสียทรัพย์ ตลอดจนถึงการบริหารจัดการปัญหาอุปสรรค ทั้งในเรื่องของการบริหารกาย การบริหารใจ และการบริหารสภาพคล่องของทรัพย์สินการเงิน ซึ่งเกณฑ์ที่ดาวพระอาทิตย์สถิตในภพเรือนทุสถานภพ และดาวพระอังคารนั้นที่เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ และดาวเจ้าเรือนปุตตะนั้น ก็ถือว่าจะทำการพักองศาประมาณ เจ็ดสิบแปด วัน ตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคม จวบจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า ซึ่งตำแหน่งที่พระอังคาร และดาวพฤหัสบดีทำการพักองศา จวบจนการข้ามศักราชนั้น ในเรื่องของการต้องควักต้องจ่าย ทั้งบุตรหลานบริวารญาติมิตรผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคนที่เป็นหลักสำคัญของครอบครัว ผู้สูงอายุคนไข้ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ก็มีเกณฑ์ที่จะต้องบริหารจัดการจัดสรร ตลอดจนถึงการแก้ปัญหาในบริบทของชีวิตในทุกๆเรื่อง ซึ่งชาวกรกฎนั้น ดาวพระศุกร์ ดาวเจ้าเรือนลาภะ และดาวเจ้าเรือนพันธุนั้น ก็จะโคจรสถิตกลุ่มร่วมกับพระเสาร์ในช่วงปลายปีนั้น วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ดาวพระศุกร์ก็ถือว่าโคจรสถิตเป็นอุจจาวิราช สถิตกลุ่มร่วมกับพระเสาร์ ซึ่งพระศุกร์ในตำแหน่งนี้ ก็ถือว่าแสดงผลและพลานุภาพได้ดี ทั้งในเรื่องของอสังหายวดยานพาหนะ ตลอดจนถึงสัญญาหรือข้อตกลงใดๆนั้น ก็มีโอกาสที่จะเริ่มใหม่ ในเรื่องของการปรับเปลี่ยน ซึ่งก็มีกระแสและทิศทางมาแต่ก่อนแต่ไรอยู่แล้วนั้น ทั้งในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย หรือคนที่อุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือ ซึ่งชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ในเรื่องของโอกาสและการริเริ่มต้นใหม่ ทั้งหุ้นส่วนคู่สัญญาคนรัก ก็ถือว่าจะมีเหตุและปัจจัยในการเริ่มต้น และการปิดตัวลง ดังเช่นการปิดศักราชเช่นกัน ซึ่งในเรื่องของการจัดสรรที่ดินอสังหายวดยาน การบริหารจัดการครอบครัวนั้น ก็ถือว่ามีเรื่องให้ต้องควักต้องจ่าย เงินถุงเงินถัง ตลอดจนถึงการกู้ยืมหนี้สิน หรือการค้ำประกันสินทรัพย์นั้น ชาวลัคนาราศีกรกฎ ในเมื่อดาวพฤหัสบดี และพระราหูยังสถิตในภพเรือนสุภะ ในเรื่องของการได้รับการผลักดัน การปรับเปลี่ยนแปลงในวิถีชีวิต ตลอดจนถึงการก่อเกิดทิศทางและแนวทางในวิถีชีวิตใหม่ๆนั้น ตลอดในช่วงปลายปีจนถึงต้นปีนั้น ชาวลัคนาราศีกรกฎก็ถือว่ามีเกณฑ์ในเรื่องเหล่านี้เป็นอย่างมาก ซึ่งตำแหน่งที่ดาวพระราหูและดาวพระเสาร์มีความสัมพันธ์กับภพเรือนปัตตนิ ที่เกี่ยวกับคนตรงกันข้ามนั้น ชาวลัคนาราศีกรกฎก็ถือว่ามีเรื่องให้ต้องสะสางแก้ไข หรือสิ่งที่ผูกรัดพันธนาการให้กับตัวเจ้าชะตาอยู่มาเรื่อยๆ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ดวงชะตาปีหน้าก็ถือว่าเป็นฟ้าเปิดที่ดี ในเรื่องของการได้ลงหลักปักฐาน ในเรื่องของความมั่นคง ตลอดจนถึงดาวพระเสาร์นั้น ก็จะถือว่าเป็นอัมพุอุดมเกณฑ์ ในภพเรือนสุภะ ซึ่งก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น จงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดนั้น ที่ประกอบไปด้วยชอบ และสำเร็จด้วยธรรมนั้น ก็ขอให้สมหวังสมความมุ่งมาดตามความปรารถนาทุกๆประการ และขอให้รอดพ้นจากอุปัทวะอันตรายทั้งหลายทั้งมวล ทั้งการเดินทาง การผจญภัย และการจรไปในที่ต่างๆนั้น ก็ขอให้เกิดความสุขและความสวัสดิภาพ ในการเดินทาง ในการฉลองปีใหม่ ซึ่งก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น จงประสบแต่ความเกษมเปรมปรี ความพูนสุขสวัสดิ์ในจิต และการปฏิบัติตนในการดำเนินวิถีชีวิต ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น จงมีแต่ความโชคดีทุกๆท่าน สวัสดีครับ